สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาระดีๆ เกี่ยวกับการเกษตรและวิถีชีวิตบ้านๆ กับช่องบ้านนอก คอกนาอีกแล้วเด้อค่ะ ก่อนสิไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาชมงัวพ่อพันธุ์เนาะค่ะชื่อว่าเจ้าโก้เนาะค่ะ แม่ดอกฝ้ายผสมหลอดไว้แล้วบัดนี้เพิ่นมีอาการเป็นสัดอีกเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยสิให้เจ้าโก้นี่ค่ะ มาผสมโตเลยค่ะ เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเพิ่นมีวิธีการเลี้ยงแล้วก็ดูแลงัวพ่อพันธุ์จั่งใดแหน่เนาะค่ะพี่น้อง เชิญชมค่ะ
ครับ มื้อนี้ครับช่องบ้านนอก คอกนามีโอกาสได้มาเบิ่งคอกงัวบ้านๆอีกคอกหนึ่งครับ พิกัดตอนนี้ก็อยู่อยู่ไสครับพี่ยุ
บ้านละหารค่ะ บ้านละหารหมู่หกตำบลละหารปลาข้าวอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โอ้พี่ยุเลี้ยงงัวมาโดนแล้วไปครับ
เอาเลี้ยงงัวมาได้สองสามปีแล้วค่ะ
อ๋อ
สิเข้าสามปีแล้ว
เลี้ยงงัวคือเป็นงัวยืนคอกหรืองัวปล่อยทงซี้นะครับ
ก็ปล่อยทงน้ำล่ะค่ะถ้าแม่นว่าลักษณะมีธุระมีหยังจะค่อยยืนคอก
อื ม
เที่ยว
แล้วผมแล้วผมสังเกตเห็นนั่นมีงัวผู้นำนี่งัวงัวผู้เรานี่ดูแลรักษาจั่งใดครับ
งัวผู้นี่ก็ดูแลรักษาบ่ยากหรอกค่ะ
อืม
ก็ให้อาหารแน่ต้องแยกเลี้ยงค่ะ
อืม
ถ้าไปเลี้ยงนำหมู่เขามันก็ไปหาคุ้มตัวแม่เนาะเห็นตัวแม่จังซี่มันก็ไปคุ้มไปหยังเขา
อืม ครับ คือตอนนี้มีงัวอยู่จักโตครับ
ตอนนี้เหลืองัวอยู่สิบสิบเอ็ดโตค่ะ
ล่ะ อืม
สิบเอ็ดโต
ครับ
ทั้งพอคุ้มฝูง
อืม เราเราก็เลี้ยงยามแลงนี่ให้กินหญ้าบ่
ให้กินหญ้าคือกันค่ะหญ้ากับเฟี้ยงแน่
อืม อืมครับ
หัวอาหารแน่ก็มีพวกกากน้ำตาลพวกห้ำแล้วแต่สภาพงัวงัวตัวใดสภาพบ่ดีแน่เราก็เสริมมันไป
อืม อืม ครับ ไอ้ลักษณะเราซื้อมานี่เราซื้อมาขายไปหรือเราเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกไว้ก่อนครับจั่งซี้นะ
งัวมันจะได้ ถ้าตัวใดถูกตากับแม่บอกล่ะค่ะตัวใดบ่อันนั้นก็มีผู้มักนำลางเที่ยก็ขายคือกัน
โอ้ โอ้ ครับผม
<laughs> แต่ว่าก็บ่ค่อยเร็วปานใดดอก ส่วนมากก็สิอยู่นำโดนอยู่
อั่น ตัวผู้นี่ครับเรามีการบริการนอกสสถานที่บ่ครับรึจั่งใด
มีอยู่ค่ะ
ครับ
นอกพื้นที่เราก็ผสมอยู่ที่พันหนึ่งค่ะ ถ้าบ้านเจ้าของเราก็ผสมอยู่ที่เก้าร้อยก็เป็นบราห์มันล่ะค่ะ สีแดงหัวโล้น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 ธรรมชาติค่ะโล้นกำเนิด
อืม
ค่ะ
ครับฝากเบอร์โทรนำจักหน่อยครับ
จ้า ถ้าผู้ใดสนใจติดต่ออยากทับงัวก็โทรมาได้เด้อจ้าศูนย์แปดห้า
ครับ
เจ็ดหกสามเจ็ดสี่แปดสี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่น้อง พี่ยูเนาะค่ะ เพิ่นก็มีงัวอยู่ทั้งเบิดสิบเอ็ดโตวเนาะค่ะ รวมกับเจ้าโก้ซึ่งเป็นงัวคุมฝูงเนาะค่ะพี่น้อง งัวเพิ่นเป็นงัวบราหมันนะคะ สีแดง แล้วก็หัวโล้นเนาะค่ะพี่น้อง หัวโล้นธรรมชาติ อายุได้สองปีกว่าเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ได้เริ่มออกบริการให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้หมู่บ้านใกล้เคียงเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจที่สิผสมโตเนาะค่ะก็ติดต่อเพิ่นไปได้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะสำหรับคนที่มีงัวอยู่ในคอกหลายๆโตเนาะค่ะเป็นสิบโตคือจั่งเพิ่นเนาะค่ะ อาจสิมีงัวคุมฝูงไว้โตหนึ่งนะคะ เพื่อความสะดวกในการผสมเนาะค่ะ เพื่อความสะดวกในการผสมพันธุ์เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าสัตว์มันอยู่ใกล้ชิดกันมันก็สิจับสัตว์ได้ง่ายเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ถูกใจจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านนอกคอกนาได้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ